นี่ตัวนี้ตัวอะไรนะ
ทันจิโร่ทันจิโร่ไง
อ่าแล้วนี่ตัวอะไรเออ
นี่เรนโงคุเรนโงคุโจจิโร่
นี่อย่าเพิ่งบังดิ
เออชิโนบุ
ตัวไหนชิโนโบ
ซาเดมิ
ชิโนโบ
อากิโย
กิโย
เซนิสึ ฮา อิโนสุเกะฮาจินิสกุ
นี่นี่ เนซึโกะอันนี้อะไร
อิอิโนสุเกะ
อินุสุเกะ
เซนิสึ
อันนี้อะไร
เซนิสึ
เซนิเซอร์อันนี้อะไร
นี่กิโยโอมิปากิยู
นี่กี่ยูเหรอนี่อะไรที่มันเหมือนกันอันนี้จะ
นี่ซาเดมิซาเดมิซาเดมิชิโนบุ
ซาเนมิ อืม ชิโนโบะอะไรครับนาราครับ
ฮาจิโร่ อย่าเพิ่งแกะห้ามแกะ
นาราครับ
อะไร
นี่คืออะไร
นี่คือดาบพิฆาตอสูร ซื้อมาจาก คลองถมฮะ
อ๋อ
แต่ว่าป๊าป๊าซื้อมาให้พวกเราไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋อใช่ช่วงนี้โควิดนะครับออกจากบ้านไม่ค่อยได้ใช่ไหม ป๊าป๊าเลยซื้อมาให้เล่นว้าวดูเดโหแต่ละตัว
ไม่เขียนวะ
นี่กี่กล่องกี่กล่องดูได้กี่กล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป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 ด
แปดกล่องเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออแปดกล่องอ่ะเอาภูริเอาตัวไหนภูริจะต่อเลโก้ตัวไหน
แปด เจ็ดแปด สองสองอันแล้วก็นี่
และอยาก
หืม
นี่นี่นี่
และอยากเอาเซนิสึอะ
เอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวก่อนภูริเอาตัวไหน
เซนิสึและเอาเซนิ
นี่ก่อน
ตัวนี้
สึ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ทันจิโร่
ทันจิโร่ภูนาร่าอะไร
เซนิสึ
เซนอิสึตัวไหน
นี่
โอ้ต่อยากปะลูก
ตัวที่สามเลยเนี่ยตัว
ไม่ไม่ไม่
ตัวนี้ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหก
นะแล้วจะใช้เวลาต่อนานไหม
ไม่ต่อ
ไม่ค่อยนาน
ไม่ไม่ไม่ค่อยนานใช่ไหม
ไม่ค่อยนาน ถ้าเป็นทันจิโร่มันจะต่อนานหน่อยนิดนึง
เหรอ ทำไมอ่ะทันจิโร่มันยากเหรอ
ไอ้นี่ก็กี่ยูก็จะนานไอ้นี่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่กี่ยูนานนะ
เอ้ยไม่ ง่ายทั้งหมดนี่ก็ง่ายนี่ก็ง่ายมันง่ายหมด มีแบบให้ลองดูอ่ะ
นาน
อ๋อเราดูจากตามแบบใช่ไหม
ปุเละ แต่ว่าอันนี้ไม่อสูรแมงมุมเราต้องใช้อย่างนี้สองอันแล้วก็หัวสอง
อืม
เอออสูรลุยเหรอ
อัน
อืม
นี่คือลูกนี่คือ เออเออเออ ลูกของลุยแต่ว่าเป็นน้องของลุย
อ๋อนี่เราหา
ลุยเป็นพี่สุด
เราหาเลโก้ดาบพิฆาตอสูรมันตั้งนานแล้วใช่ไหม
เฮ้ยนี่ว่าถ้าดูตรงนี้มัน
ฮะ นี่ได้เจอสมใจเลย
เหมือนอินุสเกะเลย
นี่เห็นไหม น้องภูริกับน้องนาราหามาวันนู้นไปอะไรนะ ไปคลองถมกลางคืนเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออก็ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอ เลโก้แบบนี้ใช่ไหม
อือฮึใช่ใช่
โอ้นานเลยเป็นเดือนเลยใช่ไหมที่เรากว่าจะได้มา
ใช่ใช่ใช่
เออป๊าป๊าไปหามาถูกใจเลยใช่ไหม
อยากอยากใส่แล้วอ่ะ
อยากแกะอยาก
อย่าเพิ่งอยากแกะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดกัน
อยากต่อแล้วใช่ไหม รอป๊าป๊าก่อนไหมหรือว่าไง
ไม่แกะเลยเรารู้แล้วปิดคลิปก็แกะเลยอ๋อ
แกะเลย ไอ้คิดว่าแกะเลย <laughs> อ่า
อุ้ยเรารู้แล้ว อ่ะอิโนสุเกะมันต้องต่อต้นไม้ด้วย
แกะเลย
อืม
แล้วเรามีสุกุก็ต้องต่ออันนี้ด้วย
อืม
มันต้องต่อหลายอันอย่างนี้มันต้องต่อด้วยมันต้องต่อด้วย
อื ม
ใครต่อด้วย
แล้วต่อเอง
นี่
เอง
ละเออไหมละเออแล้วไม่ใช่เหรอเออยัง
อันเนี้ยวาลีเราต้อง
อ่ะเปลี่ยนเรื่อง
เออเออเออเขียนนะบ้ามาแล้ว
อะไรก็แกะออกสิ
อ้าวเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคร
ปิดัเดี๋ยวปิด
บ
แกะแล้ว
นี่ ดาบพิฆาตอสูร
มันหมด
อืมเป็นเหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เราต้องต่อเออเออเออถ้าถ้าถ้าเราเอาปิดเร็วถ้าเราในเอาในสโก
แกะปิดดิ นี่ไงดาบพิฆาตอสู
ปิดปิด
ร
แค่นี้ครับ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจ้า
นั่นละ
หอยหายเว้ย
กำลังต่อเซนอิสึนะครับตัวนี้ครับตัวนี้
ใส่ผมไม่ได้เว้ยเรียบร้อยแล่้ว
นี อ่าน้องภูริน้องภูริต่อ ทันจิโร่อยู่ครับทันจิโร่ นี่ทันจิโร่ของน้องนาน้องภูริครับนี่ ว้าวไงล่ะยังรอ
อืม
ใช่ไหมครับน้องภูริครับนี่นะ
เอาแชมป์
กำลังต่ออยู่เลยครับ
แชมป์ แชมเปี้ยน
ใกล้จะเสร็จแล้วนะน้องภูริใกล้จะเสร็จแล้วนะ
เรปิ้งอะ
ใช่ไหม นะกำลังต่อ
เป็นที่สุด
เซนอิสึอยู่
ไม่
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าของใครจะเป็นยังไง ตั้งใจดู ตามแบบเขา
เอาออกก่อนที่ลืมไปเลย
นี่ได้แล้วน้องภูริกับน้องนาระก็ทำเลโก้ดาบพิฆาตอสูรเสร็จแล้วครับเป็นไงครับสวยไหมครับนี่ไง เหมือน จริงเลยไหมนี่สวยไหมครับน้องภูริกับน้องนาระนั่งทำกันอยู่เนี่ย เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอต่ออีก เราเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้น้องภูริกับน้องนาระหน่อยนะครับ นี่สวยไหมครับ เลโก้ดาบพิฆาตอสูรครับ